สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เรากลับมากับการอัปเดตของเล่นในไลน์ของ Godzilla แล้วนะครับ เห็นผมเปิดมาที่หน้าเพจของ hiyatoys แน่นอนมันก็ต้องเป็น Godzilla จาก hiyatoys นะครับ ในไลน์ EXQUISITE Basic Series นะครับ Godzilla 2000 Millennium นะครับหรือคือเจ้า Godzilla 1999 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวนี้ก็เคยออกมาแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้นะครับมาในเวอร์ชั่น Heat Ray นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นครีบสีส้มใช่ไหมมันต้องเป็นสีส้มหรือสีเหลืองนะ โอเค สีส้มแล้วกันนะ ผมเห็นมันในภาพมันดูออกส้มๆเหลืองๆนะครับงั้นก็เรียกมันครีบส้มแล้วกัน ตัวนี้มาในราคานะครับ 54.99 เหรียญนะครับ เปิดตัววางจำหน่ายก็ Q1 2026 นะครับ เรามาดูภาพโปรโมทกันไปทีละภาพเลยดีกว่า บอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาสวยมากๆนะครับ ผมก็ดูไปแล้วล่ะ นี่นะครับ ภาพโปรโมทบอกเลยว่าโคตรสวย ก็ตัวที่แล้วมันก็ยังไม่ออกนะสำหรับ Godzilla 2000 ตัวปกติยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าตัวนั้นก็สวยนะ เราก็ได้แต่รอดูงานจริงนะครับว่าจะตรงปกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นตอนพ่นลำแสงนะครับ ลำแสงนี่เหมือนจะให้ใส่เข้าไปในปากได้เลยนะครับนี่นะครับภาพโปรโมท อันนี้ก็เป็นรูปยืนกับฉากตอนเช้าๆนะอันนี้ก็เป็นภาพให้ดูบริเวณหลังนะครับว่าการลงสีเป็นยังไงผมเดาว่าครีบเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นวัสดุโปร่งแสงนะครับ ผมคิดว่านะบริเวณครีบแถวกลางนะครับ น่าจะเป็นโปร่งแสงดูจากภาพนะนี่แล้วก็นี่เป็นของแถมภายในกล่องนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์พ่นลำแสง Heat Ray แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนนะครับเป็นมือแบเนาะเป็นมือลักษณะมือแบนะครับโอเค ก็ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ไป pre กันได้นะครับ ตามร้านค้าในเพจ Facebook นะครับ มีหลายร้านที่เขาเริ่มเปิด pre กันแล้ว ราคาที่ผมเห็นก็ประมาณ 1,450 บาทนะครับ ไม่เกิน 1,500 นะครับ ต่อร้านก็ไม่น่าจะเกิน 1,500 นะครับ ประมาณ 1,450 หรือมีร้านไหนถูกกว่าก็ลองไป pre กันดูนะครับ โอเค ทุกคนก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ